เราก็ดีใจที่เราได้ไปเอาถ่านไปส่งตามร้านใหญ่ๆตามร้านที่เขาขายของเขาย่าง อาชีพเรามันก็อย่างนี้ไม่ได้เหือมันก็ไม่ได้มีเงินเลยครับแล้วเราจะไปทำอะไรกินถ้าเราไม่ทำงานจริงไหมครับ
คนที่เช่าอาศัยอยู่เป็นคนที่มาทำงานนะคะ เป็นชาวต่างชาติหลายชาติเลยค่ะ ห้องนี้เป็นห้องของคนลาวตกงานอยู่ แล้วก็มีคนมอญ คนพม่า คนกะเหรี่ยง คนไทยใหญ่ค่ะ มีชาวกัมพูชาด้วย บางห้องต้องอยู่กันสี่คนเพื่อเฉลี่ยค่าเช่า ก็ต้องสลับเวรกันอยู่อะค่ะ คนที่อยู่กะกลางคืน อยู่กะกลางวันจะได้สลับกัน แล้วก็มีที่อยู่มีที่นอนไม่แออัดจนเกินไปค่ะ
รายได้หลักๆของผมก็คือผมส่งถ่านส่งถ่านสองวันวันละสามร้อยแล้วก็ได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอีกหกร้อยแล้วก็ได้เบี้ยหลานหกร้อยครับ ผมก็ภูมิใจครับผมกลับมาบ้านผมยังมีกับข้าวกิน ไปกินของดีๆที่เยาวราชมันก็ไม่มีตังค์นะครับก็ต้องกลับมาบ้านมากินผัดไข่กินต้มผักจิ้มน้ำพริกนี่ครับ อร่อยนะครับ ของอย่างนี้คนรวยเขา ไม่ได้กินดอก เราก็ดีใจที่เราได้ไปเอาถ่านไปส่งตามร้านใหญ่ๆตามร้านที่เขาขายของเขาย่างเขาได้กินหมูเต๊ะเราก็ดีใจ ผมกลับมาบ้านผมได้กินข้าวกับลูกกับหลานกับเมียนี่ก็สุดยอดแล้วครับ
สมัยเคยไปเดินไหมเนี่ย ตึกสวยๆ
ไม่เคยขึ้นไป ข้ามไปซื้อเสื้อผ้าซื้อรองเท้า
แล้วทำไมตาไหมถึงไม่ขึ้นไป
ถ้าแต่งตัวดีๆก็น่ากล้าอยู่แต่มันแต่งตัวอย่างนี้ไม่กล้าลายเต็มตัวอย่างนี้ขึ้นไปอย่างนี้เขาก็ยามเขาไม่เข้าแล้ว
<laughs>